ขโมยขโมยมะม่วงอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เขาจะตามมาแล้วเนี่ย
ขโมยช่วยด้วยค่ะขโมยมะม่วง
เดี๋ยวเร็ว
ผมเป็นพ่อของเด็กเอง มีอะไรครับ
เอา มาก็ดีละลูกคุณอะขโมยมะม่วงฉัน
มันจะอะไรนั่งหนากับมะม่วงฮะ ฮะ100พอไหม กับมะม่วงแค่เนี้ย
เอ้ยกล้อง
ว่าไง
เบื่อจังเลย เล่นเกมทั้งวันแล้วโคตรน่าเบื่อเลยอะเรา
แสบตาไปหมดแล้วเนี่ย
หาอะไรทำสนุกสนุกดีไหมเนี่ย
ปวดตา ไป
ทำอะไรดีอะ
ลองไปเดินดูก่อน
เฮ้ยเห็นมะม่วงบ้านนะปะโอ้โหลูกอย่างใหญ่อะดูดิ
ใหญ่จริง
มะม่วงน้ำปลาหวานเว้ย
ไปลุยไหม
ดูเลยเหรอ
ลุยดิอย่าไปรอ
เออไป เฮ้ยไม่ได้ใส่กุญแจด้วย ไม่เป็นไรหรอกขอเข้าไปแป๊บเดียวเองคงไม่ว่ากันเนาะ
ไม่ว่าอะไรหรอกแป๊บเดียว
อุ้ย โห ดูข้างบ้านดิเตรียมไม้มาให้เราด้วย มีตะกร้อด้วยอ่ะ ลูกไหนก่อนเนี่ยไปเอาไม้ก่อนไป
ไม่
โห
แค่นี้
เอาตรงไหนอีกอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยระวังระวัง
มาไว้
ไปแต่งหน้า
อีกลูกนึงอีกลูกนึงอีกลูกนึง
ทาแป้ง
จะหมดแล้วเพื่อนจะหมดแล้วเอาก่อน เอ้ยนี่ไงลูกเขียวเฮ้ยได้แล้ว
ได้ไหมเนี่ย
ได้แล้วโอ้ยตกไปแก่แล้ว สนุกเว้ย โอ้
โห
ตกอีแก่นอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวช่วยอ่ะอีกสองลูกโหลูกนี้โคตรใหญ่เลยเนี่ยโอ้โห
เอา ใหญ่จริงลูกนี้ใหญ่จริง ลาบปากลาบปาก
เอ้ยตรงไหนอีกเนี่ย
ไหนนั่นแก่นนึงนั่นแก่นนึง นั่นแหละลูกนั่นแหละ
ขอหน่อยนะครับ
เสียงอะไรอ่ะใครมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ยขโมยขโมยมะม่วงฉันเหรอเนี่ย
เฮ้ย
ขโมยนี่นะขโมยอยู่เดี๋ยวนี้นะขโมย
อะไรป้าขอนิดเดียวเองขโมยที่ไหนเอ้า
ไปเร็วไปเร็ว ไปก่อน
ขโมยขโมยมะม่วงอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เร็วตามมาเร็วเขาจะตามมาแล้วเนี่ย
ขโมยช่วยด้วยค่ะขโมยมะม่วงช่วยด้วย
เดี๋ยวเร็ว
ขโมยไหนป้าเด็ดแค่ 2-3 ลูกเอง
เร็วเร็วเร็ว
ขโมยค่ะ
เร็ว
ไม่ต้องลงไม่ต้องล็อกมาละ
อยู่เดี๋ยวนี้นะ อยู่เดี๋ยวนี้นะฉันบอกให้หยุดไงสองคนเนี้ย
ป้านี่วิ่งเร็วชะมัดเลย
เอาคืนเขาไหม ไม่ไหวแล้วอะ
อะไรอะป้ามะม่วงแค่นี้ทำไมต้องวิ่งตามอะไรขนาดนี้เนี่ย
อะไรเนี่ยนี่มันอะไรกันน่ะพวกเราอ่ะเป็นเด็กเป็นเล็กทำไมนี่อาจจะไปขโมยพ่อแม่อยู่ที่ไหนฮะ
โอ้ป้าขอมะม่วงแค่นี้เองอะไร
นิดเดียวเนี่ยโอ
วิ่งตามอะไรอย่างเงี้ยนะ
้
นี่
มันไม่ใช่แค่มะม่วงไง
อะไรกันเนี่ยฮะ ผมเป็นพ่อของเด็กเองมีอะไรครับ
อ้าว คุณเป็นพ่อของเด็กเหรอ
ครับ
มาก็ดีละลูกคุณอะขโมยมะม่วงฉัน
อะไรก็แค่มะม่วงลูกสองลูกจะมีปัญหาอะไรมากคุณฮะ
เอ้าคุณมันไม่ใช่แค่มะม่วงไหมลูกคุณน่ะไปขโมยไงขโมยมะม่วงฉัน
แค่มะม่วง
จะอะไรนักหนาป้าแค่มะม่วงเองอะ
มันไม่ใช่แค่มะม่วงไง ฮะ ก็เป็นขโมยอะทำไมไม่สั่งสอนลูกตัวเอง
นี่คุณมันจะอะไรนั่งหนากับมะม่วงฮะฮะ100พอไหม กับมะม่วงแค่เนี้ย
ฉันไม่ได้อยากได้เงินของคุณ ปัญหามันไม่ใช่อยู่ที่มะม่วงไงปัญหาก็คือลูกคุณขโมยมะม่วงไงคุณควรจะไปสั่งสอนลูกคุณไม่ใช่มาเข้าข้างกันแบบนี้
ให้เงินไป100ยังไม่เอาอีกป้ากับมะม่วงแค่เนี้ยเล็กๆน้อยๆอ่ะ ป้าจะอะไรกันนักกันหนา
นี่ไงก็คิดกันแบบนี้ไง คิดว่าของไม่มีมูลค่าของเล็กๆน้อยๆมันเป็นของคนอื่นจะเป็นยังไงไป แล้วอนาคตอะบ้านเมืองจะเป็นยังไงถ้าเป็นกันอย่างเงี้ยวันนี้แค่มะม่วงนะแล้ววันข้างหน้าจะเป็นยังไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆนะครับไม่ทำแล้วครับ
ก็แค่นี้แหละ ทำผิดก็รู้จักปรับปรุงแก้ไขไม่ใช่คอยแต่จะแก้ตัว
ขอโทษป้า
วันหลังอ่ะอยากกินมะม่วงอยากกินมะละกอก็มาขอฉันดีๆฉันไม่หวงหรอก ฉันกินคนเดียวก็กินไม่ทันร่วงหล่นไปเปล่าๆ แต่ที่ฉันน่ะมาว่าพวกเราอย่างเงี้ยฉันไม่อยากให้พวกเราคิดว่าทำผิดเล็กๆน้อยๆแล้วไม่เป็นไรหรอกเข้าใจไหม คุณพ่อคะ เด็กและเยาวชนวันนี้นะคะก็คือผู้ใหญ่ในอนาคตข้างหน้าค่ะเราหว่านพืชยังไงอ่ะก็ย่อมได้ผลอย่างนั้นนะคะคุณพ่อ
เออ ผมยังไงผมก็ขอโทษแทนลูกผมด้วยนะครับ ที่คุณพูดมามันก็ถูกครับ ถ้าเรามองข้ามความผิดเล็กน้อยไปอะ อาจจะติดนิสัยที่ไม่ดีไปใช้ในอนาคตได้นะครับ
ถ้าพ่อแม่ทุกคนน่ะคิดได้แบบนี้ อนาคตข้างหน้าก็คงไม่มีผู้ใหญ่ที่คดโกงหรอกค่ะ เพราะทุกคนน่ะก็ต่างเกรงใจซึ่งกันและกัน สังคมเราคงจะน่าอยู่มากกว่านี้ค่ะ มะม่วงเนี่ยฉันยกให้ก็แล้วกันนะคะ
ขอบคุณครับ
ผมครับ
ขอโทษนะครับ
ไม่น่าครับพ่อ
ไปซื้อกุ้งแห้งกับ หอมแดงนะ